ดือนหรือปลายเดือนมันจะบ่ทันเขาจะยกยอด ประมวลผลไปจ่ายเดือนหน้าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับถ้าพี่น้องไอ้ทำบ่ทันก็ยกยอดเดือนนี้ไปเดือนหน้าแรกของตัวเองที่สร้างความอดทนมายาวนาน นั่นเองอย่าลืมตรวจสอบนะครับ อัปเดตบัญชีให้เรียบร้อย กระสันเขาจะได้โอนจ่าย เข้าได้ทันทีในปลายเดือนนั่นเองถ้าเข้าไปแก้ไขช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนมันจะบ่ทัน เขาจะยกยอด ประมวลผลไปจ่ายเดือนนะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับถ้าพี่น้องไอ้ทำบ่ทันก็ยกยอดเดือนนี้ไปเดือนหน้าก็จะได้โอนจ่าย เข้าได้ทันทีในปลายเดือนนั่นเองถ้าเข้าไปแก้ไขช่วงกลาง นี่ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับอากาศ เย็นสบายครับลมพัดวีวีนะครับอยู่ ทงไฮทงนานั่นเอง เบอร์โทรศัพท์ของเฮาตรงบ่นะครับตรวจท่านให้ละเอียด อย่างที่สองพี่น้องอย่าลืมครับ ชื่อนามสกุลสำคัญครับถ้าเป็นภาษาสีดำๆเล็กๆนะครับกดเข้าไป มันจะมีคำว่าอัปเดต นะครับ พี่น้องไปตรวจสอบเบิ่งครับ แรกๆเลยครับมันจะเป็นสองตำบลเป็นเป็นภาษาอังกฤษกับอำเภอจังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์ตาม ตามบัตรเฮานะครับเฮาอยู่ใส่ก็ใส่ตาม นั่นแล้วก็เมืองแรกๆที่พี่ๆน้องๆให้ข้อมูลเฮาไปหลายท่านหลายคนครับเพียงความพี่น้องเบิ่งครับภาษาอังกฤษมันจะมีพิมพ์ น้อยพิมพ์ใหญ่พี่น้อง ได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนและผู้ติดตามเฮาที่ยังบ่ทัน เข้าใจในการอัปเดต นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ ได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนและผู้ติดตามเฮาที่ยังบ่ทันเข้าใจในการอัปเดต นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ เดือนหรือปลายเดือนมันจะบ่ทัน เขาจะยกยอด ประมวลผลไปจ่ายเดือนนะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับถ้าพี่น้องไอ้ทำบ่ทันก็ยกยอดเดือนนี้ไปเดือนหน้าเบิ่งว่าการตั้งค่า บัญชีรับเงินจากทางระบบ Facebook พี่น้องถูกต้อง บ่ครับหลายท่านหลายคนก็ว่าเอง ครับ พี่น้องต้องไปเปลี่ยนเป็น ชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลภาษาอังกฤษ แล้วก็การที่เปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลแรก ของตัวเองที่สร้างความอดทนมายาวนาน นั่นเองอย่าลืมตรวจสอบนะครับ อัปเดตบัญชีให้เรียบร้อย กระสันเขา พี่น้องอย่าลืมนะครับ ให้พี่น้องไปตรวจ ท่านนำหน้ากันชื่อมันจะเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะครับต่อมาจะเป็นพิมพ์เล็กแล้วก็ เว้นวรรคนามสกุลนั่นเองครับนามสกุลกับตัวแรกจะเป็นพิมพ์ใหญ่ต่อไปเป็นพิมพ์เล็ก เออ ลงแรกๆเป็นชื่อภาษาไทยแต่ว่าช่องข้างในเป็นภาษาอังกฤษ บาทที่หนึ่งทางระบบ Facebook เขาตรวจสอบ ว่าการสั่งอะไรครับ ไปยอดเงินที่ได้รับ แล้วมันจะมีฟันเฟืองอยู่ด้านบน ไอ้หน้าจอของเราหันหน้าเขามันจะอยู่ขวามือ พี่น้องกดฟันเฟืองอันเดียว แต่ว่า คำเขียนครับ นี่ก็คือพี่น้องต้องไป ตรวจท่านให้ชัดเจนช่วงที่รอการประมวล ผลนะครับ แต่ว่าทุกอย่างเอง ครับ พี่น้องต้องไปเปลี่ยนเป็น ชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลภาษาอังกฤษ แล้วก็การที่เปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลเฮา ลงแรกๆบ่นะครับอย่าลืมนะครับถ้า ภาษาอังกฤษพิมพ์น้อยพิมพ์ใหญ่ถ้าไปลงแต่ละหน้าบ่คือกันบ่ได้เลยครับ มันจะบ่ตรง ครับเป็นกำลังใจกับคลิปนี้มีประโยชน์ ดีๆแน่นอนครับก็กดไลค์กดแชร์เมืองไทยไทยแลนด์นะครับ ก็คือภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ที่ว่ามาอยู่นี่ หลังจากนั้นครับ ก็ข้อมูลผู้เสียภาษีไปตรวจ ตรงจะโอนจ่ายให้เฮาบ่ได้ครับเป็นกำลังใจ ให้พี่ๆน้องๆนะครับ ที่รอการประมวลผลก็ขอให้ สำเร็จไวๆ นั่นเอง แล้วก็ผ่าน การอนุมัติแล้วช่วงรอการประมวลผล นั่นเองนะครับ ครับช่วงที่รอการประมวลผลครับเหรียญหรือปลายเหรียญมันจะบ่ทัน เขาจะยกยอด ประมวลผลไปจ่ายเดือนหน้าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับถ้าพี่น้องไอ้ถ้ามาท่านก็ยกยอดเดือนนี้ไปเดือนหน้านั่นเอง ครับ พี่น้องต้องไปเปลี่ยนเป็น ชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลภาษาอังกฤษ แล้วก็การที่เปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลก็จะได้โอนจ่าย เข้าได้ทันทีในปลายเดือนนั่นเองถ้าเข้าไปแก้ไขช่วงกลางแต่ ตั้งค่ารับดาว แต่ว่ายังบ่ทันได้ ตั้ง ค่าบัญชี รับเงินจาก Facebook หรือว่าตั้งค่าผู้เสีย ภาษีมาแบ่งปันพี่ๆน้องๆคือเก่าครับ ในช่องของพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะครับ ช่องที่ รอการตรวจสอบถูกต้องแล้ว แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ถ้าพี่น้อง บ่ไปเช็คอีก โดยเฉพาะครับ ที่พี่ๆน้องๆครับเปลี่ยนธนาคารไอ้ ลงแรกๆเป็นชื่อภาษาไทย แต่ว่าช่องข้างในเป็นภาษาอังกฤษ บาทที่หนึ่งทางระบบ Facebook เขาตรวจสอบ ว่ามาแบ่งปันพี่ๆน้องๆคือเก่าครับ ในช่องของพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะครับ ช่องที่ รอการตรวจสอบ พี่น้องอย่าลืมนะครับ ให้พี่น้องไปตรวจ ท่านการสารอะไรครับ ไปยอดเงินที่ได้รับ แล้วมันจะมีฟันเฟืองอยู่ด้านบน ไอ้หน้าจอของเราหันหน้าเขามันจะอยู่ขวามือ พี่น้องกดฟันเฟืองนะครับ ที่อยู่ สมมติครับยกตัวอย่างบ้านเลขที่หนึ่งหมู่หนึ่งกับหนึ่งทับหนึ่งไปเลยครับ แล้วก็ ตำบลกับเฮาเฮาภาษาไทย ให้พี่น้องไปเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าเป็นภาษาสากล นั่นเองครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าหากบ่เปลี่ยนเป็นภาษาเปลี่ยน คิว อาร์ code แล้วก็เลข ที่บัญชีผู้รับเงิน นั่นเองครับถ้าพี่น้องเปลี่ยนบัญชีพี่น้องก็ต้องไปกับเป็นกำลังใจกับคลิปนี้มีประโยชน์ ดีๆแน่นอนครับก็กดไลค์กดแชร์เฮา ลงแรกๆบ่นะครับอย่าลืมนะครับถ้า ภาษาอังกฤษพิมพ์น้อยพิมพ์ใหญ่ถ้าไปลงแต่ละหน้าบ่คือกันบ่ได้เลยครับมันจะบ่ตรง แรกๆที่พี่ๆน้องๆให้ข้อมูลเข้าไปหลายท่านหลายคนครับเพียงเฮา ลงแรกๆบ่นะครับอย่าลืมนะครับถ้า ภาษาอังกฤษพิมพ์น้อยพิมพ์ใหญ่ถ้าไปลงแต่ละหน้าบ่คือกันบ่ได้เลยครับมันจะบ่ตรง ครับอันนี้ผมก็นั่งอยู่ใต้ ร่มเงานะครับใต้ต้นตาลสูงใหญ่ อยู่ด้านหลังนะครับ ก็มีสิ่งดีๆครับพี่น้องเบิ่งครับภาษาอังกฤษมันจะมีพิมพ์ น้อยพิมพ์ใหญ่พี่น้องคือไอ้มันจะเป็นไอ้ Gmail Gmail แล้วก็รหัสผ่าน ได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนและผู้ติดตามเฮาที่ยังบ่ทัน เข้าใจในการอัปเดต นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ ความพี่น้องเบิ่งครับภาษาอังกฤษมันจะมีพิมพ์ น้อยพิมพ์ใหญ่พี่น้องที่นั่นเองครับ พี่น้องไปตรวจเช็คเบิ่งดีๆนะครับ พี่น้องไปตรงจุด ยอดเงินที่ได้รับนะครับบ่แม่นกับเป็นกำลังใจกับคลิปนี้มีประโยชน์ ดีๆแน่นอนครับก็กดไลค์กดแชร์ ลงแรกๆเป็นชื่อภาษาไทยแต่ว่าช่องข้างในเป็นภาษาอังกฤษ บาทที่หนึ่งทางระบบ Facebook เขาตรวจสอบ ว่าจะโอนจ่ายให้เฮาบ่ได้ครับเป็นกำลังใจ ให้พี่ๆน้องๆนะครับที่รอการประมวลผลก็ขอให้ สำเร็จไวๆ นั่นเอง เบิ่งว่าการตั้งค่า บัญชีรับเงินจากทางระบบ Facebook พี่น้องถูกต้อง บ่ครับหลายท่านหลายคนก็ว่า เมืองไทยไทยแลนด์นะครับก็คือภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับที่ว่ามาอยู่นี่ หลังจากนั้นครับก็ข้อมูลผู้เสียภาษีไปตรวจ ตรง พี่น้องอย่าลืมนะครับ ให้พี่น้องไปตรวจ ท่านนะครับ ที่อยู่ สมมติครับยกตัวอย่างบ้านเลขที่หนึ่งหมู่หนึ่งกับหนึ่งทับหนึ่งไปเลยครับแล้วก็ ตำบลกับเฮาเฮาถูกต้องแล้ว แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ถ้าพี่น้อง บ่ไปเช็คอีกโดยเฉพาะครับ ที่พี่ๆน้องๆครับเปลี่ยนธนาคารเอง ครับ พี่น้องต้องไปเปลี่ยนเป็น ชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลภาษาอังกฤษ แล้วก็การที่เปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลมันจะได้เพิ่มรายได้ให้เฮานั่นเองแต่ว่าเสียเลยครับ หลายช่องหลายท่านหลายคนครับ อยากจะได้ทันทีนะครับสำหรับ เงินเดือนเอง ครับ พี่น้องต้องไปเปลี่ยนเป็น ชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลภาษาอังกฤษ แล้วก็การที่เปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลนำหน้ากันชื่อมันจะเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะครับต่อมาจะเป็นพิมพ์เล็กแล้วก็ เว้นวรรคนามสกุลนั่นเองครับนามสกุลกับตัวแรกจะเป็นพิมพ์ใหญ่ต่อไปเป็นพิมพ์เล็ก ตอนพิมพ์คำว่าตำบลเฮาเอาตำเฮาพิมพ์คำว่า ไอ้ชื่อของนั่นเองครับ พี่น้องไปตรวจเช็คเบิ่งดีๆนะครับ พี่น้องไปตรงจุด ยอดเงินที่ได้รับนะครับบ่แม่นแรกของตัวเองที่สร้างความอดทนมายาวนาน นั่นเองอย่าลืมตรวจสอบนะครับ อัปเดตบัญชีให้เรียบร้อย กระสันนะครับหลังจากนั้นเราก็มาตรวจสอบ เบิ่งว่ากับชื่อนามสกุลถูกแล้วก็ที่อยู่ครับบัดนี้ ที่อยู่ตรงกับ ของเฮาบ่ตรวจสอบเบิ่งไหมการสร้างอะไรครับไปยอดเงินที่ได้รับ แล้วมันจะมีฟันเฟืองอยู่ด้านบน ไอ้หน้าจอของเฮาหันหน้าเขามันจะอยู่ขวามือ พี่น้องกดฟันเฟืองแรกๆที่พี่ๆน้องๆให้ข้อมูลเข้าไปหลายท่านหลายคนครับเพียงมันจะได้เพิ่มรายได้ให้เฮา